นี่ค่าตั๋วแค่ 10,000 กว่าบาท ฉายฟุตบอล7สีขึ้นกำแพงบ้านจอใหญ่เป็น100 นิ้ว แบบเดียวกับโรงหนังกลางแปลงเลยนะครับ ที่สำคัญเนี่ยตามดูใกล้ๆ ตัวเครื่อง ไม่ต้องเสียบปลั๊กด้วยจ้า โอ้โห นี่มันมีแบตเตอรี่ในตัวนะ โคตรโหดเลย สวัสดีครับ ผมโรมัน LCDTVTHAILAND ครับ วันนี้ผมได้ไอเทมทีเด็ดมารีวิวเลยนะครับ เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของหนุ่มสาวในยุคนี้ เป็นเครื่องฉายโปรเจคเตอร์แบบพกพาที่มีลูกเล่นแพรวๆมาก ๆ เลย ชื่อของมันเนี่ยคือ Yaber T2 Plus GTV โดยคำว่า GTV เนี่ยมันย่อมาจากเขามี Google TV built in มาในตัว เป็นระบบ Smart TV ให้มาเลยครับ ดีไซน์เนี่ยเห็นไหมเหมือนกับกระติกน้ำโอ้โห น่ารักเลยนะครับ มีหูหิ้วด้วยนี่เราสามารถหิ้วนะครับ พกไปพกมาใช้ indoor outdoor ได้สะดวกดี ผมอยากจะเล่าให้ฟังว่าเทรนด์ในการเสพสื่อบันเทิงในยุคนี้เนี่ยมันไม่จำกัดเพียงแค่ดูผ่านพวกทีวีโทรทัศน์สมาร์ททีวีแบบเนี้ยหรือแม้กระทั่งพวกโทรศัพท์มือถือจอเล็กๆเพียงอย่างเดียวนะครับ เครื่องฉายแบบเนี้ยมันมีความคล่องตัวสูง แล้วได้ภาพใหญ่โตด้วย บางท่านเนี่ยเอามาประยุกต์ฉายเข้ากำแพงภายในบ้าน ฉายนอกบ้านก็ได้นี่โล่งๆแบบนี้ หรือนี่เอนปุ๊บฉายยิงขึ้นเพดานก็ได้เลย ซึ่งเจ้ารุ่นนี้เนี่ยมันก็ทำอย่างที่ผมเอ่ยไปทั้งหมดได้นั่นเองครับอ่ะมาเริ่มดูที่ดีไซน์กันก่อนเห็นไหมปุ๊กปิ๊กกระติกน้ำนะครับตัว body เนี่ยเขามีการใช้สีแบบพิเศษนะฮะที่เรียกว่า Lunar Rock นะฮะเป็นสีเนี่ยที่เป็นแบบพื้นผิวของหินบนดวงจันทร์นั่นเอง ก็จะดูเป็นแบบครีมอมเทาหน่อยเป็นธรรมชาติดี ซึ่ง Yaber เองเนี่ยเขาก็ไป co กับทาง Pantone นะครับเพื่อเลือกสีนี้ออกมาครับถัดขึ้นมาที่ด้านบนนะครับก็จะเป็นส่วนของลำโพงเห็นไหมก็จะมีผ้าหุ้มอยู่แบบนี้ พร้อมโลโก้ JBL ผนึกเอาไว้ เรื่องเสียงเนี่ยเอาตรงเสียงดีนะแต่ผมให้ฟังทีหลัง และแน่นอนนะครับพระเอกเนี่ยก็คือหูหิ้วที่เป็น handle แบบนี้นี่เองนี่นอกจากเราจับยกนะครับหิ้วไปหิ้วมาได้แล้วเนี่ยเรายังสามารถปรับ adjust ให้มันเป็นฐานในการปรับองศาการฉายเนี่ยได้หลากหลายขึ้นด้วยนี่เห็นไหมนะครับทำแบบนี้ได้เลยพลิกมาด้านหลังให้ดูช่องต่อกันบ้างนะครับ หลักๆเนี่ยก็ให้มาครบเลยนะ พวก USB HDMI พอร์ตเสียบสายแลนนะครับ พวก Audio Out ต่างๆ แต่บอกตามตรงอ่ะพอเป็นรุ่นใหม่ มีคำว่า GTV ห้อยท้าย เขามี Google TV built in มาในตัวแล้วไง ถ้าเป็นรุ่นก่อนเนี่ยบางทีถ้าอยากจะได้แอปครบๆนะครับ ยังต้องใช้พวก Google TV Dongle นะครับ หรือพวก Android TV Box เนี่ยเชื่อมต่อเข้าไปอยู่อ่ะแต่ไม่เป็นไรถือว่ามีไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวได้ใช้แน่นอนรีโมทคอนโทรลนี่สีดำอันจิ๋วอันนี้นะครับ ใช้งาน Google TV นี่แหละ มีปุ่มลัดเข้าสู่แอปอย่าง Netflix YouTube แล้วก็รวมถึงปุ่มการสั่งงานด้วยคำสั่งเสียงครับ ทีนี้มาดูสเปคด้านภาพแล้วก็การ setup กันดีกว่าครับอ่ะเจ้า T2 Plus GTV เนี่ยความละเอียดภาพนะครับอยู่ที่ Full HD 1080p รองรับ HDR ด้วยนะ แล้วก็ความสว่างเนี่ยอยู่ที่ 450 ANSI lumen ก็อยู่ในเกณฑ์กำลังดีนะครับกับเครื่องฉายไซส์พกพาแบบนี้ ซึ่งแน่นอนนะครับเวลาเราเอาไปฉายเนี่ยถ้าเราอยากจะได้ภาพที่ดีที่สุด ห้องมันต้องมืดแบบ 100% นะครับแบบ black out เลยถูกต้องไหม อย่างตัวผมเองเนี่ยก็จะมีห้อง home theater ที่เป็นแบบกิจลักษณะเลยแหละ มีจอรับภาพด้วย ซึ่งแน่นอนเวลาเราฉายแบบเนี้ยภาพมันย่อมดีมากๆอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าวิธีการใช้งานจริงๆของพวกเราปุถุชนโดยทั่วไปเนี่ยก็ไม่ได้ฉายในห้องแบบนี้แหละ ถูกต้องไหม โดยส่วนมากเนี่ยการใช้งานของพวกเราเนี่ยก็เป็นเชิงไลฟ์สไตล์กันซะมากกว่า บางท่านเนี่ยก็ยอดนิยมเลยเอาไปฉายเข้ากำแพงขาวๆโล้นๆแบบนี้โอ้โหได้ภาพใหญ่เลยเห็นไหมง่ายด้วย จุดที่ผมชอบเนี่ยก็คือการ set up ภาพ โดยปกติเนี่ยเครื่องฉายเวลาฉายเข้าไปปุ๊บโอ้ภาพที่เราได้เนี่ยทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยมันมักจะบิดเบี้ยวเป็นคางหมู ตัวเครื่องเนี่ยมันก็มีฟีเจอร์ที่เป็นแบบ auto นะครับเรียกว่า auto keystone ที่คอยปรับภาพทรงสี่เหลี่ยมเนี่ยให้มันเป็นสี่เหลี่ยมด้านเท่าที่ถูกต้องแบบอัตโนมัติ แล้วก็รวมถึง auto focus นะครับภาพเนี่ยมันก็จะคำนวณนะครับแล้วปรับให้มันมีโฟกัส มีความชัดขึ้นมาเองเลยแบบนี้นี่เซ็นเซอร์นะครับที่คอยตรวจจับอยู่ด้านหน้าตรงนี้ รวมถึงนะครับถ้าพื้นผิวที่เราฉายเข้าไปเนี่ยมันมีสิ่งกีดขวางอยู่ มันก็มีฟีเจอร์ในการหลบหลีกด้วยนะ เราสามารถเปิดปิดเมนูการตั้งค่าภาพอัตโนมัติได้ที่ตรงนี้นะครับ หรือถ้าท่านไหนไม่ชอบเนี่ยอยากจะตั้งเองแบบอัตโนมือนี่เราก็สามารถปิดฟีเจอร์นี้ทิ้งไปได้ ส่วนเมนูการปรับเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็รวมถึงบนรีโมทคอนโทรลเนี่ยก็จะมีปุ่มให้ปรับโฟกัสเองด้วย ส่วนขนาดภาพที่เขาสามารถฉายใหญ่ได้เนี่ยก็ตามสูตรของเครื่องฉาย Projector นะครับ ยิ่งเรามีพื้นที่ในการถอยไปไกลเท่าไหร่ก็จะยิ่งได้ภาพใหญ่ โดยเขาบอกว่าสามารถฉายใหญ่ตั้งแต่ 40 นิ้วไปจนถึง 120 นิ้วเลยครับ ซึ่งจะเป็นไซส์ที่ทีวีเนี่ยไปไม่ค่อยถึงนั่นเอง เห็นไหมก็ได้สเกลภาพใหญ่โตเลย อย่างผมเองเนี่ยถ้าอยากจะได้ภาพใหญ่สัก 100 นิ้ว ก็ถอยไปสัก 2.6 ถึง 2.7 เมตรครับกำลังสวย และขอย้ำอีกทีนะครับสำหรับการฉายเนี่ยยิ่งสภาพแวดล้อมของเรามืดเท่าไหร่ ภาพมันก็จะยิ่งป๊อปสวยเด้งขึ้นมาเลย หรือว่าอย่างน้อยเนี่ยขอให้เป็นตอนกลางคืน หรือไฟสลัวๆลงหน่อย หรือถ้าไหนเนี่ยอยากจะดูกลางวัน แนะนำนี่รูดม่านปิดแบบนี้เลย จะช่วยเกื้อกูลเรื่องภาพเนี่ยให้มันดูโดดเด้งยิ่งขึ้นครับ อีกจุดหนึ่งเนี่ยที่ผมถือว่า user friendly เป็นมิตรกับผู้ใช้งานดี คือเขามีเมนูภาษาไทยด้วยครับ อย่างเมนูเวลาเราจะเลือกเนี่ยโหมดภาพสำเร็จรูปเห็นไหมมีมาตรฐาน เจิดจ้า กีฬา ภาพยนตร์ แล้วก็เกม เราสามารถเลือก match กับประเภทคอนเทนต์ที่เรากำลังรับชมอยู่ได้ง่ายเลยครับ ผมทดสอบกับการฉายเข้ากับกำแพงให้ดูก่อนครับนี่ใช้กำแพงบ้านผมเองนี่แหละขาวๆล้นๆแบบนี้ ผมดูซีรีส์เกาหลีในแอป Netflix ภาพที่เราได้เนี่ย ผมขอบัญญัติคำนี้เลยนะ มันนิ่ง มันได้ feel แบบละมุนอะแตกต่างจากพวกทีวีไฟแรงสูงที่แบบเขาจะเน้นภาพแนวคมๆจัดๆสักหน่อย นี่แหละเสน่ห์ของเครื่องฉายที่ไม่เหมือนใครครับเพราะเขามีขาที่เรา adjust แบบนี้ได้นะครับ นอกจากเราจะฉายเข้ากำแพงได้แล้ว เราก็สามารถปรับองศานี้เขาฉายขึ้นนี่ยิงชูดขึ้นเพดานแบบนี้เลย นอกจาก shoot ขึ้นเพดานได้แล้วเห็นไหมก็สร้าง shooting star ดาวตกนะครับกาแล็กซี่แบบเนี้ยเอาไว้นอนดูเล่นได้ด้วย โอ้โห ได้ feeling นะครับ นุ่มนวลชวนฝันเลย แบบเนี้ยสาวๆเขาชอบครับ ถัดมาเนี่ยมาเอาใจหนุ่มๆกันบ้างครับ ดูบอลนอกบ้านนี่ผมเปิดไฮไลท์ฟุตบอลนักเรียน7สีกำลังเป็นปรากฏการณ์เลยทีมหมอนทองวิทยานะครับกับอบจ.ชัยนาทรอบชิงแบบนี้ ผมฉายภาพเข้ากำแพงบ้านด้านนอกของผมแบบนี้ ยิ่งถ้าเป็นตอนเย็นๆโพล้เพล้หน่อยเนี่ยหรือว่าเป็นตอนกลางคืนเนี่ยก็จะยิ่งดีภาพมันจะยิ่งเต่งนะครับนี่แล้วผมก็ชวนน้องๆทีมงานเนี่ยมานั่งกินดื่มด้วยกันนะครับเชียร์บอลไปด้วยเห็นไหมได้ feeling รวมกันมันกว่า นึกว่าโฆษณาเครื่องดื่มลีโอยังไงอย่างนั้นเลย แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าเจ้าเครื่องตัวเนี้ยมันเป็น Google TV Built-in แอปพวก TrueVision Now หรือว่า Monomax เนี่ยในการดูฟุตบอลลาลีกาแล้วก็ Premier League เนี่ยเขาก็มีทั้งหมดดูผ่านแอปได้เลยครับ จะดูหงดูผีก็เชียร์ได้เลยเห็นไหมได้ feeling แบบ sport bar ครับภายในบ้านตัวเองด้วย และจุดที่เป็นไฮไลท์ที่สำคัญที่สุดนะครับ คือมันเป็น portable projector การที่จะบอกว่ามันเป็น Projector แบบพกพา 100% ได้เนี่ยมันจะต้องพกพาได้จริงนะครับ แล้วมีแบตเตอรี่ในตัว ซึ่งเจ้าตัวนี้มันมีไงนี่ ผมถอดสายไฟให้ดูปึ๊บก็ยังฉายได้อยู่ และตัวแบตเนี่ยก็ถือว่าอึดด้วยนะครับ สามารถรับชมได้ถึง 2 ชั่วโมงครึ่ง ถ้าเราดูบอลเนี่ยปกติคู่หนึ่งเตะประมาณสัก 90 นาทีถึง 2 ชั่วโมงไงก็ยังถือว่าเอาอยู่เหลือๆ แล้วก็รวมถึงหนังด้วยนะครับ หนังเรื่องหนึ่งประมาณ 2 ชั่วโมง ก็ถือว่ายัง cover อยู่นะครับ ก็เหลือๆเช่นกัน แต่ขอหมายเหตุนะครับว่าเมื่อเวลาเราดูแบบถอดสายไฟใช้แบตเตอรี่ในตัวนี่แหละ เขาจะเพลาระดับความสว่างลงสักประมาณหนึ่งนะครับ เพื่อทำการ save แบตเตอรี่นั่นเองครับและอีกจุดหนึ่งเนี่ยที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ ถ้ายังจำได้เนี่ยเขามีพอร์ต HDMI ถูกต้องไหมนี่ เราสามารถยกเครื่องเล่นเกมอย่าง PlayStation 5 นะครับ มาเชื่อมต่อ โอ้ดูบอลอย่างเดียวไม่พอเล่นเกมฟุตบอลต่อด้วยนะครับ เอาให้ถึงกึ๋นเลยนี่ อยากจะเล่นเกมบนกำแพงบ้านมานานแล้ว โอ้ แล้วก็ทำได้นะครับ นี่เล่นเกม outdoor แบบนี้ก็ได้ feeling ไปอีกแบบนะ และย้ำอีกทีนะครับอรรถประโยชน์ของการที่ตัวเครื่องเนี่ยมันมีแบตเตอรี่ในตัวเนี่ยจัดว่ามากมายมหาศาลเลยนะ นี่ผมลองอุ้มตัวเครื่องขึ้นมาแบบนี้ ฉายแบบซ้าย กลาง ขวา ยกขึ้นบน shooting ขึ้นแบบนี้ให้ดูเห็นไหมครับทำได้มากมายหลากหลายเลย ตรงนี้ไปประยุกต์กันเองได้เลยนะครับ เรื่องภาพผ่านไปมาดูระบบเสียงของเขากันบ้างนะครับ นี่ลำโพงนะครับสถิตอยู่ตรงนี้ Sound by JBL ด้วยโครงสร้างมาอย่างดีเลยลำโพงเขาเนี่ยเป็นสเตอริโอ2 Channel กำลังขับอยู่ที่ 8 วัตต์คูณ 2 จากที่ผมได้ทดสอบมาเนี่ยทั้งดูหนังแล้วก็ฟังเพลง พอทดสอบไปปุ๊บเนี่ยเฮ้ยผมแอบอุทานออกมาด้วยนะว่าแบบ เสียงดีว่ะโอ้นะเสียงเนี่ยดังชัดนะครับ อิ่มแน่นฟังสบาย แล้วก็สเกลเสียงเนี่ยแอบใหญ่เกินตัวด้วย แล้วก็อย่างที่บอกนะว่าพอทุกอย่างเนี่ยระบบเสียงมันถูก built in มาไว้ในเครื่องแบบนี้ มันมีความเป็น all in one สูงมากเลยครับ ทุกอย่างครบจบในตัว ไม่ต้องไปต่อลำโพงนอกให้เสียเวลาเลย นี่ผมเล่นหนังให้ดูสักซีนหนึ่งนะครับ จากเรื่อง Fast 10 ฉากที่เขาระเบิดภูเขาเผากระท่อมแบบนี้ จังหวะที่มันระเบิดตู้มเนี่ยเห็นไหมมันแผ่ความโครมครามได้อย่างมีพลังเลยนะครับ อีกเคล็ดลับหนึ่งนะครับ คือเราสามารถใช้เจ้า T2 Plus ตัวเนี้ยเป็นลำโพงกระติกน้ำแบบพกพาได้ด้วยนะครับ นี่ไม่ต้องเสียบปลั๊กนะครับ ก็สามารถเล่นเพลงได้ต่อเนื่องถึง 18 ชั่วโมง ก็สามารถโยนเพลงเนี่ยผ่านบลูทูธนะครับบนมือถือของเราเนี่ยเข้าไปเล่นได้เลย
Blah blah 참 말 많아. 난 괜찮아. 계속 blah blah. They keep talking. I keep walking.
ขอหมายเหตุนะครับว่าเราสามารถเช็คสถานะแบตเตอรี่นะครับได้ที่เมนูของตัวเครื่องได้ด้วยนี่บอกเป็น percentage แบบนี้เลย แล้วก็การชาร์จนะครับตามหลักเนี่ยถ้าเราอยากจะชาร์จจาก 0% ไป 100% ให้เต็มเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งครับเช็คสถานะนะครับไฟของ charger เนี่ยได้ที่ตรงนี้ ถ้าเป็นสีน้ำเงินเนี่ยแปลว่าเต็มแล้ว ถ้าเป็นสีแดงเนี่ยแปลว่ากำลังชาร์จอยู่ครับและจุดสุดท้ายแล้วนะครับก็คือระบบบริการ Smart TV นะครับครั้งเนี้ยถือว่าขอปรบมือให้ดังๆ เพราะเขาทำเป็น Google TV Built-in มาในตัวเลย แอปพลิเคชันที่เขามีเนี่ยก็ถือว่าครบครันนะ คล้ายๆกับพวก Google TV ที่เป็นเครื่องทีวีที่ผมรีวิวเป็นประจำเลย อย่างพวก Netflix YouTube Disney Plus Prime Video HBO Max Apple TV ก็มี ถ้าเป็นสายซีรีส์เนี่ยก็มีพวก WeTV iQIYI แล้วก็รวมถึงแอปไทยที่พวกเรามักใช้ดูบอลกันนะ TrueVisions Now แล้วก็ Monomax นั่นเอง แต่อาจจะขาดไปสักหนึ่งแอปนะครับ อย่างแอป Viu นี่สีเหลืองๆ ที่เราใช้ดูซีรีส์เกาหลีนะครับ โดยส่วนมากโปรเจคเตอร์จากจีนเนี่ยมักจะดูไม่ค่อยได้นะครับ เครื่องนี้เช่นกันนะ ติดลิขสิทธิ์อยู่ ทางแก้ไขเนี่ยคือเราสามารถ cast จากโทรศัพท์มือถือ Android ของเราขึ้นไปดูได้ หรือถ้าท่านไหนเนี่ยใช้ iPhone ที่เป็น iOS เขาก็มีแอปอย่าง Air Screen เนี่ยเป็นสะพานเชื่อมตัวกลางนะครับทำให้เราสามารถโยนภาพจากมือถือของเราเนี่ย iPhone ปุ๊บขึ้นไปแสดงบนจอใหญ่แบบนี้ได้ครับ นี่เห็นไหม ผมลองเซลฟี่ตัวเองให้ดูแบบนี้ โอ้ขออภัยนะครับกับใบหน้าอันกร้าวใจสดๆของผมแบบนี้ด้วย และสุดท้ายท้ายสุดจริงๆเนี่ยก็คือรองรับการสั่งงานด้วยคำสั่งเสียงผ่าน Google Assistant ด้วยนะครับ กดปุ่มรูปไมโครโฟนบนรีโมทนี่แหละเหมือนกับทีวีเลย เปิดไฮไลท์ทีมหมอนทองวิทยา เนี่ยมาเพียบเลย เพิ่ม volume เป็น 50
ได้เลย
ไวดีครับ ทีนี้มาดูข้อจำกัดแล้วก็ข้อแนะนำกันบ้างนะครับย้ำกันอีกทีนะครับ ยิ่งห้องมืดเท่าไหร่ หรือว่าสภาพแวดล้อมมืดเท่าไหร่ ภาพก็จะยิ่งดีนะครับ ฉะนั้นคุมแสงกันดีๆนะ แล้วก็รวมถึงถ้าเราใช้งาน Google TV ไปสักระยะหนึ่ง อาจจะพบเจออาการหน่วงบ้างเนี่ย เราสามารถรีสตาร์ทเครื่องสักทีหนึ่ง หรือพวกเคลียร์ cache เคลียร์แอปต่างๆเนี่ย ก็จะช่วยคืนความสดใสได้ครับ สำหรับราคาเปิดตัวของ Yaber T2 Plus GTV จะอยู่ที่ 11,990 บาท พร้อมกับการรับประกัน 1 ปีเต็ม โดยบริษัท iSuper ผู้นำเข้าอย่างเป็นทางการ เห็นไหมครับ ราคาน่ารักเลย ส่วนช่องทางการจัดจำหน่ายมีมากมายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Marketplace อย่าง Shopee Lazada NocNoc ร้าน .life ทุกสาขา แล้วก็รวมถึงร้าน LCDTVTHAILAND ของพวกเราด้วยจ้า นี่ ไม่ว่านะครับจะกดผ่าน Shopee ซื้อผ่านเว็บไซต์โดยตรง หรือแม้กระทั่งมาที่หน้าร้านของเราตรงซอยพัฒนาการ 53 มีตัวจริงให้ดูด้วยนะจ๊ะ จริงๆ เนี่ยเขาก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Keith Haring เป็นศิลปินชาวอเมริกันนี่เห็นไหมดีไซน์นะครับ พวกลวดลายต่างๆ เนี่ยก็จะมีความ art สวยๆ น่ารักแบบนี้ แต่รุ่นนี้เนี่ยมันจะไม่มี Google TV built in นะครับ คือถ้าท่านไหนเนี่ยมีพวกกล่อง Android นะครับ หรือว่าพวก Google TV Stick อยู่แล้วเนี่ย ก็พิจารณาเป็นรุ่นนี้ ถ้าอยากจะได้ความ art ก็ได้เช่นกัน เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเครื่องฉายปุ๊กปิ๊กกระติกน้ำเครื่องนี้เอาตรงนะผมว่ามันสารพัดประโยชน์มากๆเลยนะครับแล้วก็โดยส่วนตัวเองเนี่ยผมมีโอกาสได้รีวิวเครื่องฉายจาก Yaber เนี่ยมาหลายรุ่นด้วยกันนะครับในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา ก็เห็นพัฒนาการอย่างก้าวกระโดดของเขาในทุกๆ ปีนะครับอย่างรุ่น T2 Plus GTV ตัวเนี่ยผมขอบัญญัติเลยนะมันเป็น portable entertainment หรือว่าความบันเทิงที่พกพาได้นั่นเอง เห็นไหมครับ การที่จะเปลี่ยนกำแพงบ้านให้เป็นโรงหนังเนี่ยมันทำได้ง่ายขึ้นแล้วในยุคนี้ ในราคาที่ย่อมเยาวด้วยนะจ๊ะ ก็ถือว่าเป็นรีวิวที่เอามาฝากกันนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือรีวิว Yaber T2 Plus GTV ถ้าท่านไหนชอบคลิปเนี่ยผมฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่อง LCDTVTHAILAND ของเรากันด้วยนะจ๊ะ สวัสดีครับ ไปแล้ว